อ๋อนี่ไงจัดการกลุ่ม อ๋อนี่ไงโอ้มีแค่สามกลุ่มเองสร้างกลุ่ม เจ เค รายละเอียด
แบบอ๋อกลุ่มแบ็คเบียร์ที่ซาบิเป็นหัวหน้าแก๊ง
มันต้องมีโลโก้โลโก้กลุ่มอ่ะเราควรใช้หรือเปล่าอ่ะข้าไม่มีอะสิใครมีอ่ะ ใครมีอ่ะ
ใครมีโลโก้กลุ่มบ้าง
เราค่อยใส่ก็ได้มั้งถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อใช่ค่อยใส่ก็ได้
งั้นขอข้าขอใช้ชื่อเต็มมันเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้สหายให้ข้ากดเงินมาเลยไหมล่ะ
เอามาแบ่งทำทุนพรุ่งนี้ก็ได้
เอาแบ่งเลยก็ได้นะ
เอามาแบ่งกันเลยเพราะว่าต้องใช้ทุนพรุ่งนี้ด้วย
ท่านมีเท่าไหร่นะท่านมีอยู่แสนหรือเปล่าน่ะ
โว้โว้ แสนอะไรล่ะ
แสนเหรียญน่ะ
ข้าจะเอาไปจากไหนหนึ่งแสน
โลโก้มันทำยังไงวะ
โกหกนะแครกเกอร์
โลโก้มันทำยังไงฝากรูปเหรอ ฝากรูปไว้ที่ไหนอ่ะ
ข้ามีแค่ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ด
แครกเกอร์ตามมานี่มาแครกเกอร์ โอ้
ข้ามีหมื่นเจ็ดอ่ะเอาสักครู่นะ
ใครก็ได้เอามาเอามาไว้ในนี่หน่อยได้ไหมอ่ะ เอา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 มาเอามาให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะในในของกลุ่ม เจ เค อ่ะได้ปะ เอามาลงให้หน่อยสิโลโก้ เจ เค อ่ะ เอามาลงให้หน่อยได้ไหม
รูปหรือเปล่าล่ะฉันส่งเป็นข้อความในนกไปให้ได้นะรูปน่ะ
ได้เหรอเอามาสิ
ได้เดี๋ยวฉันจะส่งไปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปเอารูปก่อน
มันต้องใช้อีกหมื่นนะค่าสมัครหมื่นหนึ่งน่าจะพออยู่
ส่งไปแล้วนะ คัดลอกแค่ตรงที่ ไอ้นี่
ถึงเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมเจ็ดสิบสี่
ใช่เลยใช่เลย ใช่เลย ลองดู
อ๋อได้แล้ว
ขึ้นไหมรูปขึ้นไหม แจ๋วเลย
ขึ้นแล้ว เรียบร้อยแล้วแล้วแล้วต้องต้องขอเข้าร่วมมาเซิร์ก
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปบอกพวกนั้น เดี๋ยวฉันจะขอ โอ้เห็นแล้วจ๋าเป็นบ้าเลยอ่ะ
โอ้ข้าสามารถเลื่อนลำดับได้เลยอ่ะเซิร์กเนี่ย เวลสองเนี่ยจำนวนสมาชิกเลื่อนลำดับต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ ตรวจสอบพยากรณ์ที่ต้องการ
เดี๋ยวฉันไปตามพวกนู้นก่อน เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างนะท่าน
โอ้มันต้องใช้เงินในการเข้ามาด้วยข้าไม่รู้ว่ามันใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
ข้าพอจะมีให้ท่านอยู่นะ
จำนวนเงินไม่พออ่ะข้าไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่อ่ะต่อการเข้าหนึ่งพันอ๋อคนละหนึ่งพัน
โอ้
เอามาสิแคเกอร์
เดี๋ยวข้าเอาให้นะ
ไม่ท่านท่านต้องเอาไม้ค่าเกือบหมดเลยอ่ะเพราะว่าค่าเสียเงินไปอีกหมื่นนึงเท่ากับขาดเงินนะ
ข้าเก็บเงินไว้ทำทุนของข้าห้าร้อยน่ะ
เอามาสิ
ข้าพอมีอยู่เดี๋ยวข้าไปขายฝ้ายที่ลืมอยู่ในไม้อยู่บางส่วนน่ะ
เอาเดี๋ยวเอาไปเอาซีอุยมาสิเราต้องการเราต้องใช้คน
อันนี้คือทั้งตัวของข้าแล้วน่ะ
ถ้าใครไม่มีทุนเดี๋ยวก็ไปเอาที่ข้าไม่ต้องห่วงข้าลืมไปข้ามีฝ้ายอยู่ในไม้อีกบางส่วน
แล้วข้าไปอาบน้ำก่อนนะ
โอ้ฉันชอบเหรอ
โว้
อาบน้ำลำธารสิอาบน้ำฟาร์มฟรีอ่ะจะรู้จักอาบน้ำฟรีไง
ตัวข้ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ
แก๊งอ่ะไปดูสิ
อ่าอะไรอ่ะจากกลางอะไรอ่ะ
โอ้ท่านเช้าสวัสดีท่าน
อ่าเดี๋ยวมาฟังก่อนเอ่อตอนนี้เรามีเซิร์ก
สวัสดีเจ้าอ้วน
มี มีซีอุยแล้วจะเอาใครอีกสองคนเข้ามาก่อนในการทำงานให้แก๊งอ่ะใครที่มันขยันขยันอยู่ตลอดเวลาจะเอาใครดีอาเทโนกับไอ้นี่ไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อาเทโนกับซามูเอล
อ่าอ่าอ่ากับซามูเอลนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นแคคเกอร์ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันมันได้สิบคนอ่ะมันได้เยอะอยู่มานี่สิไอ้พวกแคคเกอร์ไอ้ไม่ใช่พวกไอ้ซามูเอลมาสิ เอามาเข้าก่อนแล้วค่อยค่อยเสียเงินไปทำงานมาขยันหน่อยอย่าหาแต่เรื่องอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนให้มันได้สิบคนก่อน เอาห้าก่อนตอนนี้ได้แค่ห้าคน ไหนเข้ามาสี่กดเข้ามาสี่ไม่เห็นเลย
ได้เลย
ไม่ใช่เอาแค่ซีอุย
ข้ากดไปแล้ว
ข้าไม่เห็นน่ะ
ข้ากดไปแล้ว
โอ้ใครยิงกันอ่ะ
ไหนอะซีอุยชื่ออะไรอ่ะข้าไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็ใส่ไปแล้ว
ไม่ชื่ออะไรเล่าข้าไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเนี่ย
เช้าไง
ไหนว่าเชา นามสกุลอะไร
เฉิงเจิ้ง
โอเคข้าเจอแล้ว
อ้าว
แล้วไออาเทโนอ่ะอาอาเทโนกับไอไอเหม็นน่ะ
ข้าชื่อซามูเอล
ซามูเอล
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 ใช่แล้ว
ซามูเอล
จากน่ะ
S A M U L E L อะไรอย่างอ่ะ
อ่าเรียบร้อยค่าเชิญเข้ามาแล้วมันได้อีกคนเนี่ยมันได้กี่คนอ่ะข้าอยากรู้จังห้าได้ห้าคนแล้วก็เราต้องอัพอีกอ่ะ ถ้าเราฟาร์มแป๊บเดียวน่าจะได้อยู่อ่ะทำงานอ่ะ
ได้ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เยอะหรอกน่าจะใช้หมื่นหนึ่งแต่ว่าเราต้องเอาเงินเข้าไปบ้านก่อน ไม่มันบั๊กครับมันบั๊ก
ได้เลยฮะ
มันมีห้านี่ไงมันมีห้าแล้ว
ชิวๆอยู่แล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
มาสิแล้วก็เอ่อไปเราไปซื้อบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานกันต่อไม่ล่ะถ้าขยันให้เราไปปลูกฝ้ายหาปืนแล้วก็ให้คนอื่นไปทำงานไอ้นี่ไปทำงานไอ้นี่มาเดี๋ยวไปซื้อบ้านก่อนไปสิ เอ้ยรับของก่อนรับของใครยังไม่ได้รับของอ่ะรับของรายวันด้วยนะ
ไม่ครบเลยนะ
เมื่อแก๊งเลเวลสิบมันได้ทั้ง ของครับ
เอ้ยแป๊บเดียวเราทำได้อยู่แล้วแป๊บเดียว
ใช่แล้ว จะได้
เราต้องเอาอะไรอ่ะเราต้องเอาอะไรอ่ะ ไม่เราต้องเอาอะไรอ่ะ ไอ้นี่อ่ะหรอยาสิบป่ะใช่ป่ะ
ใช่เลยมันเป็นที่ปั๊มเกาะไงที่แบบที่ฉันบอกไงลุง
ไม่สามารถรับรางวัลได้ค่ายังไม่ถึงอ่ะ
ใช่ฉันรออยู่เนี่ยอีกสามสิบนาทีอ่ะ
มาเราไปซื้อบ้านก่อนดีกว่าไป
เดี๋ยวข้า
ข้าแล้วรู้ยังว่าอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
ยังเลย
มันนี่สิเดี๋ยวข้าบอก
ข้าพอจะทราบแล้วนะ
โอ้สวัสดีท่าน
เปิดแผนที่มานะ
สวัสดี
เปิดเปิดแผนที่มาเปิดแผนที่มาแล้วก็ไปตรงที่ขายขายเนี่ยขายงานดำอ่ะไอ้ไอ้ขายงานงานผิดกฎหมายเห็นหรือเปล่า
โอ้
อ่าแล้วก็เลื่อนมาทางซ้ายมันจะมีรูปอะไรเรือๆสักนิดนึงอ่ะใช่หรือเปล่าวะข้าจำไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ข้างบนสิขึ้นมาข้างบนอ่ะมันจะเป็นกรอบๆโง่ๆอยู่เป็นติดแม่น้ำอ่ะ เห็นหรือเปล่า เห็นไหม ที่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 ขายงานดำอ่ะแล้วมันขึ้นมาข้างบนสักนิดนึงอ่ะ
โอ้เห็นฮะ
อ่าที่มันจะ
เป็นรูปรองรองเท้าใช่ไหม
อ่าใช่นิดนิดนิดอ่ะ
ข้าเห็นแล้ว
มันที่มันจะเป็นทางโค้งเข้าไปเลยอ่ะที่มันจะมีถนนเข้าไปเลยอ่ะ
แต่ละละ
อ่าเราจะไปเจอกันที่นั่นนะไป
ได้เลยฮะ
ตรงขายของร้านเถื่อนนะขายของเถื่อนนะขายของเถื่อนนะแล้วข้าง
เทโดแกนำข้าด้วย
ได้เลยถ้าไม่รู้เลย
ถ้ากดเงินไปเลยนะ
โอ้มาฟรีมาฟรีมาฟรี
เฮ้ยน่าจะได้นะเนี่ย เอามาอีกสัก เจ็ดพัน เหลือเฮ้ยได้อัพอีกคนนึงพอดี ได้อัพอีกคนนึงพอดีเลย เซิร์กมาสิ
ไหนอ่ะลุงอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไปเลย อ้าว
มันจะลงทำไมอ่ะ
อ้าว
เอาอะไร ไปเราไปกันเลยสหายไปไปเราไปกัน
อ้าว
ไปกัน
มันลงอย่างเดียวเลย
เอามาค่าคืน
แม่มดสาบ โอ้ ไม่นะแม่มดจะสาบนะจะได้ของรางวัลอยู่แล้ว